ก่อนหน้านี้โค้ชบอยได้แอบมาดูแล้วทีหนึ่งตอนที่ประมูลได้นะครับ แล้วก็แอบมาดูต้องบอกก่อนว่าโอ้โหของยังเต็มหน้าบ้านเลย นี่แกเอาไปแล้วนะครับบางส่วนรับซื้อของเก่าชอบ เดี๋ยวเรามาเปิดไฟหน่อยนะครับ มีเตียงเก่าด้วย มีต้นไม้ปลอมด้วย ชั้นสองจะเป็นสองนอนหนึ่งน้ำนะครับ บ้านจะสั้นๆหน่อยเนาะ คือต้องได้ปรับปรุงใหม่หมดแน่นอนนะครับ ไม่เอาแน่นอนทรงนี้นะครับสภาพนี้ สวัสดีครับโค้ชบอย and the gang แวนร้อยล้านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านประชากรไทย ลาดพร้าว เก้าสิบสาม ครับ มาทำอะไรล่ะครับ มาเปิดทรัพย์ที่โค้ชบอยประมูลได้ ขนาดนี้รีโนเวทเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแล้ว จะสวยขนาดไหน หน้าตาเป็นยังไง ตอบก่อนนะครับ บ้านหลังนี้ร้างมา ยี่สิบ กว่าปี ทำไมโค้ชถึงทราบนะครับ เพราะว่าโค้ชอ่ะเพิ่งจะจ่ายค่าส่วนกลางบอกก่อนนะครับ ค่าส่วนกลางที่นี่เขาเรียกว่าค่าสนับสนุนหมู่บ้าน หมู่บ้านใหญ่โตมโหฬารแต่ค่าสนับสนุนหรือค่าส่วนกลางแค่ หนึ่งร้อยบาท ไม่จ่ายก็งูแล้ว บ้านนี้นะครับล้างมา ยี่สิบ กว่าปีรปภนะครับ หรือคนเก็บบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เพิ่งจะได้เก็บตังค์บ้านหลังนี้ครับ หน้าตาเป็นยังไง สวยขนาดไหน ซ่อมเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันไป แต่นะ เสร็จแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้างในเป็นยังไง ไปดูกัน ตอบก่อนนะครับ ใครที่อยากได้บ้านเนื้อที่เยอะจอดรถได้สองคัน แล้วบ้านหน้ากว้าง ต้องทำประตูสไตล์นี้ครับ สไตล์เลื่อนสลับครับผม รถจะจอดข้างไหนก็ได้นะ เดี๋ยวเราเปิดเข้าข้างนี้กัน เข้ามาดูข้างในกัน นี่ครับ เปิดออกมาแล้วเห็นไหมครับต้องบอกก่อนนะครับว่าหมู่บ้านนี้กำลังพัฒนา เป็นหมู่บ้านเก่าที่ตอนนี้คนรอบนอกมาซื้อมาจับจองแล้วมารีโนเวท ตอนนี้แข่งกันรีโนเวทบ้านสวยมากๆ ตอนนี้เราอยู่ในที่ลานจอดรถ แนวใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้เรานิยมทำหน้าต่างแนวบานกระทุ้งนี่ครับ นี่เปิดจากข้างในได้นะครับ ข้างในสวยขนาดไหน ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นแนวมินิมอล แต่งสวยมากแล้วเล่นสวนหินด้วย ไปดูกัน แตนแตนแตน สวยมากๆนะครับ ทำออกมาแล้วต้องบอกก่อนว่าลองไปดูนะครับก่อนหน้านี้ ตอนนี้เราอยู่ข้างในภายในตัวบ้านต้องบอกก่อนนะครับว่าสวยมากๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่ออกแบบไม่ใช่โค้ชบอยนะครับเป็นคุณพ่อ มาช่วยร่วมดีไซน์บ้านสวยๆนะครับและที่สำคัญบ้านหลังนี้ยังไม่เสร็จมีคนนะครับรอที่จะซื้อรอที่จะชมไม่ต่ำกว่าสิบเจ้าแล้วโดยเฉพาะคนละแวกนี้นะครับบอกก่อนว่าถ้าคุณเห็นก่อนทำแล้วคุณเห็นปัจจุบันนี้ตอบได้เลยว่าเหมือนคนละบ้านนะครับเรามาเริ่มตั้งแต่การปูกระเบื้องนะครับกระเบื้องลายนี้ต้องบอกก่อนนะครับเขาเรียกว่ากระเบื้องดินเผาเป็นกระเบื้องขนาดหกสิบคูณหกสิบราคาแพงมากนะครับแต่ด้วยความสวยงามก็คือดินเผาลายหินอ่อนแต่ก่อนถ้าไปดูนะครับตรงนี้เคยเป็นห้อง คนบอกก็ทุบออกครับเพื่อให้ทำเป็นลานโล่งๆคราวนี้ก็อยู่ที่คนซื้อแล้วว่าจะไปดีไซน์อะไรตรงนี้อาจจะเป็น Family Room ดูหนังฟังเพลงเพราะว่า เราใส่กระจกบานตายครับนี่เป็นบานใหญ่เลยเพื่ออะไรครับนี่ Take View คือเราสามารถเห็นใครไปใครมาได้แล้วถ้ารู้สึกอยากเปิด นี่เราก็มีหน้าต่างบานกระทุ้งเพื่อให้รับลมได้นี่ครับงานดีไซน์ใหม่ ไม่ต้องเป็นแนวบานเลื่อนแล้วนะครับเปลี่ยนเป็นบานกระทุ้งอยากจะเปิดรับลมเราก็มีมุ้งให้อีกนะครับเสร็จปุ๊บนะครับเดินไฟใหม่ปรับปาใหม่ทุกอย่างใหม่หมดของเดิมห้องน้ำนะครับอยู่ตรงใต้บันไดแต่ห้องน้ำจะแค่นี้เองห้องน้ำสมัยก่อนนะครับจะอยู่ใต้ถุนบันได นะครับแล้วมันจะอึดอัดเวลาเข้าห้องน้ำทีโอกาสที่หัวจะกระแทกพื้นบันไดก็มีสูงคราวนี้เรามาดูครับเราทำยังไงใหม่ นี่ครับเราต้องการให้ห้องน้ำดูกว้าง เราไม่ทำเป็นแบบเปิดเข้าหรือเปิดออกแต่เราทำเป็นแนวใหม่ครับแนวมินิมอลคือแนวสไลด์ ไฮไลท์ของมันอยู่ตรงนี้ครับนี่แต่นั้นแน่ เราขยายห้องน้ำใหม่ครับผมแถมนี่ไม่ต้องกลัวนะครับลุกนั่งสบาย ไม่ไม่โดนแน่นอนครับกะระยะแล้วถ้าสูงกว่านี้ก็ไปลดความสูงซะเปล่าครับแซวเล่นคราวนี้ใต้ถุนบันไดเราทำอะไรกับมันครับเราทำสวนหินครับผมนี่ครับสวนหินเสร็จปุ๊บต่อด้วยเราทำชั้นวางของก็เป็นงานดีไซน์แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะใช้กระเบื้องนำเข้าเกรดแผ่นหนึ่งเกือบร้อยกว่าบาทต้องบอกก่อนว่าตอนนี้โค้ชบอยก็เปลี่ยนแนวนะครับมาทำบ้านสไตล์สวยๆนะครับ คราวนี้เรามาดูบันไดก่อนครับแต่ก่อนบันไดเนี่ยเป็นบันไดที่เป็นบันไดแบบมีชานพักเหวี่ยงเขาเรียกว่าสองขั้นนะครับโค้ชบอยไม่เอาครับเพราะว่าบันไดเหวี่ยงเนี่ยเวลาเดินขึ้นมันเดินขึ้นลำบากโค้ชบอยก็เลยปรับนะครับให้เต็มแล้วก็เพิ่มขั้นบันไดมาอีกหนึ่งขั้นเพื่อให้การเดินการเดินง่ายขึ้นเยอะนี่แล้วก็เอากระเบื้องพื้นมาปูบันไดบ้านก็จะดูสูงโปร่งโล่งสบายแล้วเน้นมินิมอลจะเน้นบ้านสีขาวเสร็จปุ๊บจริงๆตัวบ้านแต่ก่อนอยู่ตรงนี้ครับสุดแค่ตรงนี้เองแล้วก็จะมีทางเข้าแต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นห้องอีกห้องนึงนะครับ ตามรูปเลยโค้ชบอยทุบหมด เพราะว่าต้องการให้บ้านเนี่ยดูโปร่งก่อนนะครับ แล้วให้ลูกค้าเนี่ยนะครับหรือคนซื้อมาจัดวางฟังก์ชันเองโซฟาทีวีตู้เย็นอยู่ตรงไหน อันนี้ต้องแล้วแต่คนซื้อเลย แต่ไฮไลท์ของโค้ชบอยก็คือบ้านหลังนี้ ครัวสวยครับมานี่ครับครัวเราไม่ได้เข้าทางด้านนู้นนะครับ เรากลับมาเข้าทางด้านนี้ เพื่ออะไรครับ เพื่อตรงนี้จะได้เป็นเคาน์เตอร์บาร์วางของเตรียมกับข้าวนะครับ หรือตรงนี้จะมาทำเป็นโซนนั่งกินข้าวก็ได้นะครับ แนวใหม่โค้ชบอยครับนี่นะครับจัดวางทุกอย่างฟังก์ชันให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ถ้าลองมองรอบๆดูแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนว่าบ้านหลังนี้ตอบโจทย์ได้มาก มีซิงค์ล้างจานนะครับ แถมเหมือนเดิมครับมีบาน fix นะครับก็คือบานตายที่ขนาดใหญ่ ข้างนอกเราสามารถมองไปเห็นแสงเข้า เพราะว่าโค้ชบอยทำแผ่นใส เสร็จปุ๊บห้องครัวไม่อึดอัดครับโปร่งยังมีบานกระทุ้งอีกสามารถรับลมจากสวนหินหรือลานนั่งเล่นหลังบ้านได้เปิดมานี่ลมเย็นสบายเลยนะครับคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูสวนหินกัน คือเรา in trend แล้วกันนะครับบ้านที่โค้ชบอยทำเนี่ยตอนนี้แนวสวนหิน แนวสวนตะบองเพชรนะครับมากำลังฮิตมากเลย เราก็มาทำเหมือนกันครับ นี่มาดูหลังบ้านครับ สวนหินสวยๆเอาไว้นั่งชิลนะครับมีหลังคาโปร่งแสงรับลมได้นะครับเอาโต๊ะกลมนะครับมานั่งจิบกาแฟตอนเช้า แต่ตอนนี้อาจจะร้อนหน่อยตอนเช้าอาจจะดี หรืออยากจะทำเป็นสวนหินแบบเครื่องซักผ้าอยู่ข้างนอกโค้ชบอยก็มีต่อก๊อกมีต่อท่อน้ำทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราคิดถึงคนซื้อนะครับว่าคนซื้ออยากจะทำอะไรมัน แถมลานตรงนี้นะครับโค้ชบอยยังมีสวิตช์อยู่ข้างนอกเพื่อ นั่งกินหมูกระทะ ข้างนอกนะครับรับลมจากด้านนอกได้ไม่อึดอัดนะครับเหมือนปาร์ตี้นอกบ้าน ถึงบ้านจะเล็กแต่เราก็มีลานนะครับเขาเรียกว่าลานกิจกรรมก็คือลานสวนหินนี่แหละครับผมเป็นไงครับนี่แค่ชั้นหนึ่งต้องบอกก่อนว่าตอบโจทย์บ้านนี่เชนเปลี่ยนอารมณ์ใหม่หมดเลยนะครับ ด้วยงบประมาณการรีโนเวทที่เราสามารถควบคุมได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันต่อครับตอนที่เราเดินผ่านเราจะเดินผ่านเคาน์เตอร์นะครับเราสามารถมองเห็นทุกคนนะครับในบ้านว่าทำกิจกรรมอะไรกันแม่ทำครัวแฟนอยู่นี่ทุกอย่างอยู่นี่นะครับมันเท่ากับว่าบ้านมันโปร่งบ้านมันไม่ถูกกั้นนะครับทุกจุดโปร่งสามารถมองทะลุถึงกันได้หมดมาดูข้างบนกันครับข้างบนต้องบอกก่อนนะครับว่าโค้ชบอยเน้นเป็น master bedroom เป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วกันนะครับ เรามาดูห้องนอนใหญ่กันก่อน master bedroom เปิดมาปุ๊บนะครับก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เลยถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ได้เยอะมากเตียงจะอยู่ฝั่งนู้นก็ได้นะครับโต๊ะตู้เตียงโซฟาข้อดีของบ้านหลังนี้โค้ชบอยเน้นงานโปร่งและงานมีเนียมลายไม้เพื่อให้เข้ากับเทรนด์ตอนนี้นะครับเทรนด์ลายไม้วัสดุไม้เฟอร์นิเจอร์ไม้ พอเราเปิดออกมาปุ๊บเป็นลานระเบียงครับผมนี่ master bedroom ได้ลานระเบียงอีกบ้านหลังนี้คุ้มมากๆแล้วดูงานดีไซน์โค้ชบอยนะครับเน้นโปรเน้นทันสมัยเน้นใช้งานจริงนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยวัยรุ่นก็ยิ่งชอบนะครับผู้สูงอายุก็อาจจะชอบเพราะว่ามันโปร่งตากผ้าตรงนี้ก็ได้ข้อดีของบ้านหลังนี้นะครับบางคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันทางสามแพร่งนู่นนี่นั่นในซอยนะครับเขาไม่คิดว่าเป็นทางสามแพร่งเขาเรียกว่าถนนที่มันทำให้บ้านเราเดี๋ยวดูไม่ติดกับใครคือเรามองไปข้างหน้าปุ๊บเนี่ย มันสบายตาเพราะว่าบ้านมันไม่ติดกับใครเลยสามแพร่งซอยนะครับไม่ได้น่ากลัวเหมือนที่คิดคราวนี้เราออกมาจากห้อง master bedroom เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนลูกกันครับห้องนอนลูกก็สามารถออกมาที่ลานระเบียงได้เหมือนกันนะครับมาครับเรามาดูห้องนอนห้องนอนเนี่ยเหมาะกับ ห้องนอนเด็กๆเพราะว่าอาจจะเป็นสไตล์กระทัดรัดหน่อยแต่ข้อดีอย่างที่บอกข้อดีคืออะไรครับข้อดีก็คือได้ระเบียงเหมือนกัน เหมือน master bedroom ห้องข้างเลยก็คือสามารถออกมาข้างนอกได้เหมือนกันนะครับบอกก่อนนะครับว่างานดีไซน์รอบนี้โค้ชบอยเน้นฟังก์ชันใช้งานจริงๆเป็นไงครับนี่แค่ฟังก์ชันแรกๆเรามาดูฟังก์ชันต่อครับห้องน้ำชั้นสองสวยมากๆเป็นแนวเขาเรียกว่าแนวที่กำลังนิยมตอนนี้เลยละกันนะครับมาดูครับมันเป็นแนวแบบไหนนี่ครับก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูห้องน้ำโค้ชบอยเจาะเพื่อให้เห็น วิวข้างนอกด้วยเพื่อรับแสงเข้ามาตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดไฟอะไรเลยนะครับตอนนี้ขนาดนี้เวลาห้าโมงเย็นก็ยังแดดก็ยังโอเคอยู่แต่พอเราเปิดช่องแสงตรงกำแพงฝั่งนี้ปุ๊บเนี่ยบ้านมันดูโปร่งเห็นไหม โถงบันไดมันดูรับแดดดีนะครับผมแสงเข้าคราวนี้มาดูจุดขายของบ้านหลังนี้ครับผม คราวนี้เรามาดูห้องอาบน้ำครับหรือห้องน้ำบอกก่อนนะครับห้องน้ำเดี๋ยวนี้โค้ชบอกก็เน้นนะครับตามยุคตามสมัยเลยนะครับมี rain shower แถมเดินเครื่องทำน้ำอุ่นไว้เรียบร้อยแล้วสุขภัณฑ์ทุกอย่างเป็นโทนสีดำสายฉีดชำระหัวก๊อกนะครับราวแขวนเสื้อคิดอะไรทำแบบนั้นแต่บ้านหลังนี้นะครับโค้ชบอยทำห้องอาบน้ำด้วยครับจริงๆตรงนี้สามารถเอาผนังมากั้นแยกโซนแห้งโซนเปียกได้เพราะโค้ชบอยมีท่อน้ำทิ้งของโซนแห้งกับโซนเปียกแยกกัน ก็เอาฉากกั้นนะครับกระจกมาใส่ตรงนี้ก็จบแล้วแต่ที่โค้ชยังไม่ใส่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าอยากได้แนวไหนเราสามารถเอามาใส่เป็นฟังก์ชันได้เป็นไงครับนี่ทุกอย่างโค้ชบอยเน้นแสงเข้าในบ้านนะครับตามหลักฮวงจุ้ยบ้านไม่อึดอัดบ้านมีแสงเข้าตลอดรับเงินรับทรัพย์บ้านหลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนเดี๋ยวเรามาคุยกันตรงนี้ต่อครับมาดูหลังบ้านนะครับมาดูหลังคาหลังบ้านกันครับหลังคาเราทำเป็นเมทัลชีตนะครับขนาดความหนา ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับใส่ flashing หลังคารางน้ำนะครับรางน้ำไวนิลมีสายแอร์เรียบร้อยเป็นยังไงบ้างครับทำบ้านขายต้องคิดไว้ว่า จะตอบโจทย์ลูกค้ายังไง ว่าเราจะขายให้ใครนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ บ้านหลังนี้ต้องลองไปย้อนดู EP เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น EP ก่อนหน้านี้คือ EP ที่ก่อนทำนะครับ สภาพดูไม่ได้ล้าง ยี่สิบ กว่าปี ผ่านมาประมาณ สี่ห้า เดือนโค้ชบอยรีโนเวทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงครับ ถ้าอยากทำอาชีพแบบโค้ชบอยนะครับ ประมูลทรัพย์กรมบังคับคดีมาขาย มารีโนเวทขาย ต้องห้ามพลาดมาเรียนกับโค้ชบอยครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไปเรียนที่ไหนไม่เข้าใจ ไปเรียนที่ไหนแล้วไม่ตอบโจทย์ ให้คิดถึงโค้ชบอยประมูลครับ โค้ชบอยจะสอนให้คุณทำอาชีพนี้แบบด้วยตัวเอง กำไรงามๆ ทรัพย์สวยๆ รีโนเวทได้ แต่คุณจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนและลงมือทำ เรียนรู้แล้วอย่าลืมกลับไปฝึกฝน อย่าลืมไปหาประสบการณ์เยอะๆ และเก่งเมื่อไหร่ลงมือทำเลยครับ เป็นยังไงครับ อยากทำอาชีพนี้ไม่ยาก สุดท้ายนี้นะครับโค้ชบอยขอฝากโค้ชบอย and แก๊งแว้นร้อยล้าน เร็วๆนี้โค้ชบอยก็จะกลับมาอัปเดต YouTube อัปเดต TikTok นะครับ แล้วมาให้ความรู้แบบนี้เยอะๆ อนาคตจะมีรายการโค้ชบอยทยอยขาย โค้ชบอยให้ความรู้นะครับ มีอีกหลายรายการที่อยากทำนะครับ อย่าลืมนะครับสนับสนุนโค้ชบอยด้วยโดยการกดไลค์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งให้โค้ชบอยด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP ต่อไป ใครสนใจคอร์สประมูลนะครับ อย่าลืมจะมีสอนเร็วๆนี้ติดตามได้นะครับ สุดท้ายนี้โค้ชบอยขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ บ๊ายบาย
Three, two, one.